ขณะที่นะรอเวลานักดนตรีนะครับนะมาแบบแม่นาค อุ้มลูกน้อยตามพ่อมา อุ้มลูกน้อยตามพ่อมามาตรงนี้นะครับนะ มาเรียบร้อย มาในบทเพลงอยากหยุดเวลา มิวสิกพร้อมนะครับ
อ้าว1/4 ป.1 1/4
เริ่มจะใจหาย มองฟ้า ฟ้าไกลจะดูสางเริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกัน แสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน ขอเพียงให้เวลา พูดจา สักคำแล้วจะเจ็บ จำจากวันนี้จนตาย รู้ว่าไกลเวลา จากกัน แสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้า กัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน ที่ใจรู้ดีฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้ฉันเคย รักอยู่เต็มดวงใจ อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้า กัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนเธอต้อง ไป
เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะโอ้โหอยากหยุดเวลา ทบทวนนิดหนึ่งนะครับป.1 อยู่ห้องครูต้อมป.2 อยู่ห้องครูกอฟป.3 อยู่ห้องครูหมิงนะครับด้านนี้ <laughs> คุณแม่มาไหมลูกคุณแม่มาไหนคุณแม่อยู่ไหนลูก คุณแม่อยู่ไหนเอารับดอกไม้ก่อนรับดอกไม้จากเพื่อนก่อนอ๋อ มาแบบแม่นาคนะครับโอ้อยากหยุดเวลาขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งครับนะขอบใจมากนะลูกนะ นี่ก็คือผลงานเมื่อวานนี้ที่แข่งขันประกวดนะครับนะร้องเพลงไทยสากลนะครับ เมื่อวานนี้นะครับชนะเลิศมาทั้งชายและหญิง นะส่วนนะรายการอื่นๆจะ